เดอะการ์เดียน สื่อชื่อดังได้ออกมารายงานว่า ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้วางตัวดูกี้ ฟรีดแมน ผู้อำนวยการกีฬาของคริสตัล พาเลซเป็นเป้าหมายอันดับแรกในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรคนใหม่ และเตรียมติดต่อทางคริสตัล พาเลซในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทางฟรีดแมนประสบความสำเร็จในฐานะผู้จัดการทีมของคริสตัล พาเลซก่อนที่จะกลับมารับงานในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาในปี 2017 และผลงานที่น่าประทับใจของเขาก็คือ การคว้าดาวรุ่งอย่าง มาร์ค เกฮี ไมเคิล โอลิเซ่ แซม จอห์นสตัน เอเบเรชี เอเซ่ และผู้เล่นอีกหลายคนมาร่วมทีม นั่นก็ทำให้ทางปีศาจแดงสนใจในผู้อำนวยการกีฬารายนี้ โดยทางอินีออสที่นำโดยเซอร์จิม แรดคลิฟก็มองว่าฟรีดแมนคือคนที่เหมาะสมกับทิศทางเชิงกลยุทธ์ของพวกเขา และทางยูไนเต็ดก็ต้องการหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรอย่างเร่งด่วน เพื่อเข้ามาทำงานผนึกกำลังกับแดน แอชเวิร์ธที่กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจากับทางนิวคาสเซิลเพื่อเข้ามารับงานผู้อำนวยการเทคนิค รวมไปถึงโอมาเบราดาเข้ามารับงาน CEO ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เพื่อเข้ามาปฏิรูปสโมสรให้ดียิ่งขึ้น และตัวฟรีดแมนเองก็เปิดกว้างในการเข้ามาทำงานภายใต้แดน แอชเวิร์ธแบบไม่มีปัญหาอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ทางฟรีดแมนมีชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ของยูไนเต็ดมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา และมันก็มีรายงานว่าเขามีความสัมพันธ์อันดีกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานยอดกุนซือของปีศาจแดง ซึ่งถ้าทางยูไนเต็ดได้ตัวดูกี้ ฟรีดแมนเข้ามา เป้าหมายแรกที่เขาจะเล็งก็จะเป็นไมเคิล โอลิเซ่เปีกตัวรุกของทางคริสตัล พาเลซเพราะทางแข้งรายนี้ก็เคยเป็นเป้าหมายของทีม ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ